สวัสดีครับผมมาพบกับช่องอีสานฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้สิมา ถางคลองหนูนะครับถางแล้วนะครับผม ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนะ ครับผมไม้ไว้แล้วเป็นคลองเห็นบ่อุ่นรุดอุ่น อุ่นอุ่นรุด
ว้า
มื้อนี้16กล่องนะครับ มื้อนี้16กล่องรอลุ้นเลยว่าสิได้บ่ได้ครับ น่าสิได้นะครับ เพราะว่าก็โอเคอยู่ มาเดินเวียนครับผมมาถางคลอง6กับ6เบิ่งแย่งกันเดินแย่งคน6ทำได้ เฮ้ย ถางขึ้นแม่แอร์แหละครับ <coughs> ก็รอติดตามครับผมมือแรงจะมายิ่งครับผมมือแรง ขัวเด็กครับมือแรงขัวเด็กก็ฝากติดตามนะครับเด้อมือแรงครับผมไปครับ มาครับผมมานี่ก็เป็นยามรอบแรกนะครับเด้อ จะภาพไปยิ่งเลยครับผมไปครับผมตามมา มีไฟลงเลย
มืดๆหน่อยนะครับยิ่งหนูรีไฟก็ต้องรีไฟ การยิงหนูต้องเงียบนะครับ ต้องเงียบที่สุด ต้องเงียบที่สุด
นี่ครับผม
ครับผม
นี่ครับผม
ครับ
ป๊าด
ครึ่ง
ใหญ่นะครับเด้อมื้อนี้เด้อ นี่พูดล่ะ บักใหญ่ นี่ครับเพื่อนผมครับผม
ประมาณครึ่งโลครับ
ประมาณครึ่งโล โตใหญ่แฮงอีหลีครับพี่น้อง ป๊าด ยอมอีหลี ใหญ่แฮง น้องผมยิงได้นะครับตัวนี้เด้อ
นัดแรกครับ นัดแรก
นัดแรกเลย มื้อแรกเลย แบบบั้ม ดอกเดียวเลย กระจุยเลยมื้อนี้พี่น้อง ครับผม ใหญ่แฮงครับ ครับผม มื้อนี้ก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาก็แล้วก็เด้อครับ ครับผม อยู่ท่งคือเก่าครับ
อีสานบ้านเฮาครับ
ครับผม ครับผม ลกคนเรื่อยครับผม ป๊าด ตัวนี้ก็ใหญ่แฮงครับ มื้อนี้กับผมกับบ่ได้ถ่ายคลิปแบบ อันแบบว่าให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งแบบว่าให้ชัดเจนนะครับเด้อ มันบ่แม่นหนูเลี้ยงนะครับ มันหนูโทนใหญ่ครับผม พุ้นน่ะ เบิ่งเอาโลด ป๊าด สุดยอดเลยครับผม
ตัวแรกโชคหมานครับ ครึ่งโล
เออครับผม ตัวแรกเลยของมื้อครับผม ประมาณ โอ้ มื้อนี้ประมาณจักโมงฮะ จ้า ฮะ จักโมง
ประมาณ
2 ทุ่มบ่
4 ทุ่ม
4 ทุ่มบ่ ครับผม ประมาณ 4 ทุ่มครับผม โอ้ เฮาก็ได้หนูมันหมานนะครับเนาะ โอ้ย ยอมอีหลีครับผม มื้อนี้ โอ้ บ่คิดว่าสิหมานปานนี้ครับผม ซัดไปนัดเดียวเลยครับผม กระจุยกระจายเลยมื้อนี้ เข้าไปสมองไหลเลยครับผมมื้อนี้ เออ เฮ้ย ได้เบิ่งฮู เบิ่งฮูแหน่ เบิ่งฮูแหน่ ได้เบิ่งแหน่เขา พูดน่ะ นี่ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับเนาะ เข้าประมาณนี้ครับผม ลูกหว่านนะครับเนาะ ลูกหว่านบ้านเฮานี่แหละครับผม เฮาก็ซีเรียสนะครับ หนูเนาะ เฮาเป็นแนวกินอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ
ตัวใหญ่แฮงครับ ลูก ไอ้นัดแรกเอาบ่อยู่ครับ
นัดแรกเอาบ่อยู่เนาะ ได้ซื้อนัดสองเลยเนี่ย โอ้โห ตัวบักใหญ่ เบิ่ง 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 แทกเอาแขนคนแหน่ แทกเอาแขนคนแหน่ พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ มันคนละอย่างกันเนาะ กับแขนคนน่ะ บักใหญ่เองเนาะ โอ้ย พี่น้องป้องปาย
ใหญ่กว่าขวดเบียร์
ครับผม แต่ว่าก็มื้ออื่นก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ แต่มื้อนี้ก็เฮาก็เบิ่ง ผมก็อยากให้ถ่ายเบิ่งอะนะ เพราะว่ามันตัวใหญ่แฮงอะนะ เบิ่งแขวมันดู จ้า เบิ่งแขวมันแหน่ พู้นน่ะ เบิ่งแขวมันแหน่ พู้นน่ะ ปื๊ย แม่มันนี่ มันกินต้นปาล์ม ผมบ่เป็นต้น เอา คิดเบิ่งเอา ห้าต้นน่ะมันกินเบิดมันกินเบิดเอาผมโอ้สวยยีได้มาในตัวนี้แต่ว่าผมว่า มันมีต้องมีอีกสักตัวอ่ะผมว่านะต้องมีอีกสักตัวที่ได้กินเนาะจ้าเนาะ
มีแน่นอนมีแน่นอน
เออต้องมีอีกแน่นอนอ่ะเออ
ตัวสังหารต้นปาล์มนะครับ
ครับผมเบิ้งพูน่ะแต่หมูผมกำเบิ้งกินนะมันกำมันยังกำบ่หุ่มอยู่ตัวบักใหญ่นึงเว้ย โว้ครับผม ผมมื้อนี้ก็ยาวไปนะครับเด้อมื้อนี้เฮาอยู่ทงไฮ่ทงนาก็ครับผมทงไฮ่ทงนาเฮา สบายสบายครับผมมื้อนี้ทงไฮ่ทงนาบ่เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนลำบาก
โอ้ท่าครับ
ปิ้งหมูครับกินปิ้งหมูปิ้งหมู <laughs> โลกคนนุ้ยครับมื้อนี้กินปิ้งหนูกันละครับมื้อนี้กินปิ้งหนู <laughs> สุดยอดอีหลีครับผม โอ้ย ดีใจแฮะครับได้สุดยอดแล้วครับนี่ก็เป็น ต้นปีนะครับต้นปีที่ได้เฮาได้พ้อหนูใหญ่ปานนี้เนาะครับเนาะ ต้นปีเด้ผมก็บ่ได้ว่าผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปหนูปานใดนะครับหนูก็
ว่างๆ
กับบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่านี่มันใหญ่แฮงผมก็เลยลงเพราะว่า แต่ว่าที่แรกคิดว่าสิบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะครับเนาะ ได้ที่แรกก็คิดว่าสิบ่ได้ใหญ่ปานนี้แต่ว่าก็ มันได้ลงมันได้เห็นใหญ่ปานนี้ก็ขอลงเลยครับแต่ว่า <laughs> นั่นว่ามันหนูเลี้ยงนะครับเด้อหนูเลี้ยงบ่แม่นครับ ขอยืนยันว่ามันหนูเลี้ยงซะมันล่ะ ขอเขาเบิ่งห้อยยิงแหน่ขอเบิ่งห้อยยิงแหน่
ขอยิง
ห้อยยิงอยู่ไสจ้ะ นี่ห้อยยิงครับบ่แม่นหนูเลี้ยงนะครับเด้อขอยืนยันเลยครับบ่แม่นหนูเลี้ยงเฮามันเป็นหนูที่เฮา หาโดยกินโดยธรรมชาตินะครับเนาะ
ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อสำหรับคนที่ว่าทรมานสัตว์นะครับเนาะ
ครับผม
ก็อีสานบ้านเฮานะครับ
ครับ
โอ้ยลวกยางแห้งว่าตัวใหญ่
ใหญ่แฮงใหญ่แฮงใหญ่แฮงวันนี้กูจะอยู่กับพันจานะครับเนาะพันจา นี่ครับผมเพื่อนเรียนมาแต่สมัยปวชนะครับเนาะจนฮอดป.ตรีแล้วครับจบป.ตรีจบป.ตรีแล้วครับผมนี่ อยู่นำกันมา5จะ6 6 7 ปีแล้วครับนี่ <laughs> นี่แหละครับผมอยู่นำกันมา6 7 ปีแล้วครับอยู่นำกันมาโอ้ เราทุกข์เราสุขมากันโดนครับผม นี่แหละครับ ลก
โอ้ดอกนี่เข้าหัวใจเลยว่ะ
แม่นบ่จัน นี่แหละเฮา โอ้ยงดดราม่านะครับเด้องดดราม่าเด้อบ่แม่นว่าพวกผมทำลายสัตว์นี่หยังเด้มันเป็นวิธีพวกเฮาไหมครับที่กิน แบบนี้มันต้องกินอยู่แล้วเนาะเพื่อนเนาะ ต้องกินอยู่แล้วเด้
ครับผมครับ
ต้องกินอยู่แล้วเด้ เฮากินจังซี่อยู่แล้ว
ครับคนอีสานบ้านเฮา
ครับ ครับผม สุดยอดอีหลี แต่ว่าก็ตัวใหญ่แฮงมื้อนี้เฮาก็ยอมรับว่าตัวใหญ่บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์แฮงเนาะเพื่อนเนาะแม่นบ่
อืม
สุดยอดแฮง รอบดึกน่าสิมีให้ชมต่อไปนะครับเนาะ แต่ว่าก็จักสิจั่งใดล่ะ แต่ว่าอันนี้น้องยิงได้นะครับเนาะ <laughs> มันก็ย่ำกันแล้ว มันยิงแดงแน่นะ มันเห็นตา มันสั่นบึ้มเลยมันว่า <laughs>
ยามรอบแรกนะครับ บ่คิดว่ามันสิ
ครับผม
ออกนะครับ
รอบแรก โอ้ย 2 ทุ่มกว่าๆ นั้นนึกว่าสิบ่ออก เพื่อนว่า โอ้ย มันออกบ่เพื่อน เพิ่นว่า <laughs> น้องผมไปว่าปุ๊บ ใส่ได้ยินเสียงดังต่ำเลยว่าซั่น <laughs> โอ้ย ถือมาอดตัวตัวมา ป๊าดว่ะ เพราะว่ามันตัวเป็นโลเนาะ โอ้
ครึ่งโลครับ ตัวนี้ครึ่งโล
ประมาณครึ่งโลครับตัวนี้ บ่เชื่อครับ มาลองเบิ่งก็ได้ครับผม บ้านผมครับผม
ป่ายางเรคคอร์ดครับ
ครับผม
มาที่ป่ายางเรคคอร์ดนะครับ
โอ้ย ยอมเลยครับพี่น้อง
ตกยากนะครับ ต้องใส่ขี้เถ้าจักหน่อย
ครับผม ใส่ขี้เถ้าจักหน่อยครับผม ครับผม
ป่ายางเรคคอร์ดครับ สำนักงาน
กะฝากติดตามครับผม ช่องอีสานฟิชชิ่งเฮาคือเก่าล่ะครับผม มีหยังกะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม บ่มีปัญหาครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
คือจั่งว่าลูกพี่
ย่างหนู ย่างหนูโต้ลมหนาวครับผม
ครับผม โอ้ย เฮานี่ เฮาฮักแบบวิถีอีสานมันเฮาอีหลีเด้
บอกพี่น้องเพิ่นไปว่า อุณหภูมิเท่าใดตอนนี้
อุณหภูมิมันนี่ประมาณ 10 อะไรจ้ะ 14 บ่ 14 เนาะ 14 องศาเนาะ
13 14 องศา
13 14 องศาครับ พอดีแบบม่วนๆ กันเลยครับผม กางเต็นท์กางหยังนอน พอดีเลยครับ
ควันออกปากครับพี่น้อง
ครับผม แต่ว่าก็ โอ้ย ผมภูมิใจแฮงอีหลี บ้านเฮามีแบบอุดมสมบูรณ์ กินแบบนี้เฮาก็โอเคนะ งดดราม่านะครับเด้อ บ่แม่นว่าพวกผมรังแกสัตว์อีหยังซี้เด้ มันเป็นวิถีอีสานบ้านเฮาแหมครับ ต้องเข้าใจเนาะ แม่นบ่เพื่อน
ครับผม
เพื่อนผมนะครับ เรียนมาแต่สมัย
เป็นบ่าวแวง
บ่แม่นบ่าวแวงแล้ว แต่สมัยเด็กน้อยอยุธยา เออ บ่แม่นโอ้ย
โอ้ย
กรุงศรีอยุธยาวะ <laughs> เออ เป็นบ้าแล้วเจ้าน่ะ เออ บ่แม่นแล้ว
นะครับ
สิปล่อยมื้อใดนี่
นี่แหละครับผม
ปล่อยคลิปมื้อใด
ปุ้ย
ได้ที่จักหน่อยนะครับเด้อ ขอแค่ยิงถืกก็พอแล้วครับ
ครับผม เบิ่งแต่หางรถ เอาหางกับนิ้วมือดิ ลูกพี่ เอาหางกับนิ้วมือ พุ้นน่ะ ตอนนี้ก้อยมันยังใหญ่กว่า คิดเบิ่ง อันพี่น้องครับ โอ้ย หนูตัวนี้ใหญ่แฮง หนูโทนใหญ่ครับผม ครับผม
บ่แม่นหนูปากแดงนะครับเด้อ
ครับผม เบิ่งเอาโลด ป๊าด ผมก็ยังยอมอยู่ว่ามันโตใหญ่ครับ ผมก็ยังบู๊เฮ้ย ยังยอมอยู่ว่ามันโตใหญ่จังสีแดงได้นะ ใหญ่แฮงอะนะพี่น้อง มันกินกกปาล์มผมเบิดไปห้าต้นเนาะ คิดเบิ่งเอา กกปาล์มน้อยเนาะ เบิดไปห้าต้นเนาะ ผมก็ มึงเด้อ มึงเด้อ อยู่อะนะ แนวมันอะนะ ครับผม อุ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ม่วนเนาะครับนะ ผมฝากติดตามเด้อครับเด้อ กล้องก็อาจสิบ่สวยเนี่ยนะครับ เพราะว่า โอ้ ใส่โทรศัพท์กากแฮงครับผม เนี่ยครับผม นี่เบิ่งเพื่อนผมกำลังลกขนลกหยังอยู่ เฮ้ย มื้อนี้ม่วนนะครับเด้อ มื้อนี้ม่วนๆ เลยมื้อนี้ หนูก็ โอ้ย มื้อนี้ต้องได้หนู ต้องได้เพิ่มอีกเนาะ เนาะเพื่อนเนาะ
ได้ ได้
ต้องได้เพิ่มอีกนะ ต้องได้เพิ่ม ต้องได้หนูเพิ่มอีก
ฮอยมันหลายอยู่ครับ ฮอยมัน
ครับผม
หากิน
มันม่วนนะครับเด้อ มื้อนี้มันม่วนครับผม ครับผม โอเคนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ฝากติดตามนะครับเด้อ ฝากติดตามอีกต่อไปนะครับผม ว่าสิได้บ่ได้ครับผม ได้บ่ได้ผมก็สิกลับมาแบบว่ารายงานนะครับผมนะ รายงานต่อไปนะครับเด้อ ว่าสิได้บ่ได้ อีกรอบดึกนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็ 4 ทุ่มแล้วครับ 4-5 ทุ่มแล้วนี่มื้อนี้ <laughs> เคยได้ไปยามแล้วครับ มันได้ก็ได้ให้น้องมายิงให้ไหมครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวก็เฮาก็ฝากติดตามอีกต่อไปนะครับเนาะ ครับผม อีกประมาณ 5 ทุ่มกว่านะครับนะ ครับผม ว่าจะได้ยังไงผมกลับมารายงานในเก่านะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาบ่ปิ้งเด้อนะครับเด้อ มื้อนี้เฮามากินนี่ครับผม ปิ้งเดึกครับเด้อ อ๋อ เปลี่ยน
เพิ่น คักคักเฮ้ย คัก
เอา ขอจักขาเนี่ย ขอซิมจักขาเนี่ย เอาจักขาเนี่ย
เอาเฮ้ย เอา
เอา บ่ ตัวแม่ ตัวลองซิมจักขาเนี่ยว่ามันโอเคบ่นะ เฮากินตัวใหญ่นะ มื้อนี้เฮากินตัวใหญ่นะ
หนังกรอบดีแฮะ
เอาซิม ซิม ซิม โอ้ เอา จับจากมาสิ ให้พี่น้องป้องไป ให้เบิ่งเนาะมันซิมแซ่บบ่ ได้ ได้ เบิ่ง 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 บู๊ย เสียงนี่ เอ้ย นี่แหละ
กรอบดีครับ
กรอบบ่ กรอบบ่
กรอบดี
ไปครับผม ประมาณ 6 ทุ่มแล้วครับ มื้อนี้ 6 ทุ่มแล้ว นี่แหละครับผม เสียบชิบหายเลยมื้อนี้ ครับผม
กรอบดีขนาด
นี่แหละ นี่แหละครับ ของเสียบอีสานบ้านเฮาครับผม มื้อนี้ เดี๋ยว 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 เบิ่งนี่ เออ นี่ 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 แนวแก่มันน่ะ ปื๊ย นี่แหละครับผม นี่แหละ ของแท้บ้านเฮา
โอ้ กรอบดีครับวะ
เดี๋ยวซิม เรามาดิ นี่ครับผม โอ้ย มื้อนี้มันบ่แม่น มัน โอ้ย ผมบ่ได้ตั๋วเลยว่ามันบ่แม่นหนูเลี้ยงนะ มันเป็นหนูที่เฮายิงได้มาจากบ้านเฮาแหละครับผม นี่แหละ แซ่บครับ อีหลีครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาก็ลองรอลุ้นครับผมว่าจะได้อีกจักโตบ่นะ ครับผม ก็รอติดตามครับผม สวัสดีครับ